นิทานมัลติมีเดีย ชุด ต้นหอมกับต้นรัก การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ เรื่องโดย อรพิน คงทอง ตอน แบ่งกันเล่นนะจ๊ะ ต้นรักเป็นเด็กผู้ชายที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือแบ่งปัน วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของต้นรักกับการเรียนชั้นอนุบาล 1 เมื่อถึงเวลาพักรับประทานอาหาร ต้นรักรีบทานอาหารแล้วตั้งใจว่าจะไปเล่นของเล่นซึ่งคุณครูจัดเตรียมไว้ใหม่ เป็นของเล่นตัวต่อชิ้นใหญ่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อน เมื่อต้นรักมาถึงห้องเรียนก็รีบหยิบของเล่นมาเล่น ทันใดนั้นมีเพื่อนอีกคนชื่อนาวามาหยิบของเล่นชิ้นนั้นด้วย ทำให้ของเล่นตกลงหล่นใส่เท้านาวา นาวาร้องไห้ปล่อยโฮด้วยความเจ็บปวด ขอโทษ ขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ ต้นรักกล่าวขอโทษนาวา เสียงร้องของนาวาดังไปถึงห้องพักครู คุณครูสายไหมจึงเข้ามาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้นรักจึงเล่าให้คุณครูสายไหมฟังว่า น้องทำของเล่นตกใส่เท้านาวาครับ แต่น้องไม่ได้ตั้งใจ นาวาจึงพูดว่า
หนูมาถึงก่อน หนูต้องได้เล่นก่อน
เพื่อนๆจึงเล่าให้ครูฟังว่า ของเล่นกล่องใหญ่ ทั้งสองต่างดึงของเล่นลงมาจนทำให้ของเล่นตก แต่ต้นรักไม่ได้ตั้งใจ ครูจึงปลอบนาวาแล้วพูดขึ้นว่า เอาล่ะ หนูไม่ได้ผิดทั้งคู่ แต่คราวหลังต้องระวังนะคะ หากเล่นด้วยกันก็ต้องแบ่งกันเล่นนะจ๊ะ แล้วเด็กทั้งสองก็กอดกัน แล้วเล่นของเล่นตัวต่อด้วยกันอย่างมีความสุข พบกับนิทานมัลติมีเดีย ชุดต้นหอมกับต้นรักในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ